能够融入台湾当地的生活，作为台湾的新子民。
ท่านธรรมาจารย์ยกตัวอย่าง
而更觉得让人肯定的是，像以清水师姐来说，
ชาวฉือจี้แต่ละคนแต่ละคนออกรายการทีวีนะ
她来到台湾人生地不熟，但是走进了慈济，她就会用心的想
เป็นการชื่นชมให้เกียรติสร้างต้นแบบ เพื่อให้ชาวประชาเนี่ย
怎么去人间菩萨大招生，
เลียนแบบ
不但用心的入经藏了解慈济，而且更用心的走出自己的家门，
นะ แล้วก็เป็นชาวต่างประเทศด้วยไม่ใช่เป็นชาวไต้หวัน
开展自己的人脉。到现在啊，清水师姐她有90 户人家
ชื่อว่าซินซุยซือเจนะแปลว่า
愿意来做她的慈济会员。上人也勉励大家
ซือเจก็แปลว่า
一定要时时做慈济，日日讲慈济，要把那一份接引富中之富或者贫中之富，
นักปฏิบัติธรรมหญิง อันนี้เป็นรายการเจาะลึก
接引人人做人间菩提的那一份志愿，
เซินตู้เป้าเต่านะของ ช่องข่าวฉือจี้ทุกเช้า
作为我们的使命。上人也提到啊，
เราจะรู้เจาะลึก
现在这个大时代，有时候是非不明，因果混淆，
ระบบ การบริหารจัดการการสร้างบุคลากร
遇到了这样的情况，
การสร้างอาสาสมัครของชาวฉือจี้ได้อย่างดี
每一个慈济人更有那一份责任，要用心的解释，将是非清楚说分明。
นี่เป็นชุดแต่งตัวของ
上人更期许大家
ผู้รายงานข่าวด้วยนะ
一定要用心的聆听法义，
เป็นชุดที่สุภาพเรียบร้อย
静思晨语一定要收看，更要将那一份欢喜走进慈济的出发心
ลีลาการรายงานข่าวนะสุดยอด
恒持不变。恭敬聆听上人开示。
นะ
这马台湾真济吼，
นี่เป็นข่าว
国外来的
ออกสดในไต้หวัน
菩萨哦吼，那不管是来遮顾阿嬷，或者是来遮呢，
วันนี้วันที่ 12 มกราคม 2556
付出吼这个
ท่านกำลังขอบคุณยกตัวอย่าง
家庭护理的工作，或者是家庭呢，那来帮助人吼，真的这也是
ชาวต่างชาติที่มาทำงานในไต้หวันมาดูแลคนชรา
很感人的事情很多啊吼。
แต่ก็ยังสรรหาเวลาแบ่งเวลามา
伊离乡背井嘛，是为著家庭的生活，
เรียนรู้ศึกษาฉือจี้ นะ
也嘛有呢，
โดยเฉพาะที่เป็นชาวเวียดนามคนนี้นะ
袂少呢，嘛就是有特殊的因缘，啊，就按呢
เนื่องจากรู้ภาษาจีนด้วยนะ
过来到台湾啊吼，啊，就是越南的查某囝吼，啊，台湾人的新妇吼，这真正是有缘。
ก็เอาเวลา นอกจากทำอาชีพแล้วดูแลคนอื่นแล้ว นะ และยังมาแต่งงานกับคนไต้หวันด้วยนะ
啊，若阁有愿力啦，
ยังหาเวลาไป
咱的
สอนภาษาจีนชาวเวียดนามที่มา
慈济会当有环保站吼，那
ก็มาเป็นแม่บ้านมาแต่งงานอยู่ไต้หวันอีกเยอะแยะ
嘛是伫环保站呢，按呢就有按呢的因缘啊，投入啦，
ท่านก็สามารถจะ
真心的
เก็บข้อมูลทุกด้านแล้วก็แต่ละวันแต่ละวันก็ออกข่าววันละ
伫越南，咱的慈济人投入伫越南，拨开万难啊，
2-3 ครั้งนะครั้งละไม่เกิน15 นาที
为越南伫咧付出，天跤下的人吼，啊，互相感恩，互相回馈吼，那这实在是真媠吼！
นะหยิบเรื่องคนนั้นคนนี้มา ยกย่อง มาเป็นต้นแบบ แล้วก็พาออกไปทำกิจกรรม
你看人伊按呢，
โดยเฉพาะในเวียดนามก็เริ่มมีชาวฉือจี้ที่
彼种的这个劝募的精神啦，啊，
ตั้งองค์กรแล้วก็ออกไปเยี่ยมคนป่วยขึ้นทะเบียนดูแลจนตายเลยก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
就是你若会当捐，共你感恩，无捐就要紧，无阁转来去练吼，啊练较
นะ เพราะว่าคนเวียดนามเนี่ยรู้ภาษาจีนมากกว่าคนไทย
会晓讲，我阁来共你讲吼。哦，啊你阁来哦，好啊，我就是阁来欲共你讲较清楚。你看人伊呢，90外雨呢吼，这马才开始呢，
การพัฒนาชาวฉือจี้เนี่ยก็ง่ายกว่า นี่ก็เป็นการชุมนุมการประชุมชาวฉือจี้ในไต้หวันนะ
欲来正式哦吼培训吼，伊这伊的空间，
แล้วก็ สร้าง
其实伊是伫国外来呢。
ชาวเวียดนามที่เป็นชาวฉือจี้เนี่ย
若欲讲人脉啦，这个范围实在是无大。却是呢，
ขึ้นมามากขึ้นมากขึ้น ในประเทศเขา
若讲有心啊，就有法度通打开这样的
นะนี่ก็เป็นอีกประเทศทางเอเชียอีกประเทศหนึ่งนะซึ่ง
这个人脉的吼的彼个
รับศึกษาวัฒนธรรมฉือจี้แล้วก็นำไป
关系吼，就可以呢去共人分享慈济。
พัฒนาพุทธเชิงแม่ในประเทศของเขา
各位，咱人人若会当发心如初啦，当初早期的慈济人啊，
ท่านธรรมจารย์ก็เน้นเรื่องการ
委员啊，恁彼当阵呢是按怎伫咧观摩啊？彼个精神呢，
เขาเรียกว่าอะไรนะ แผ่เมตตานะแผ่เมตตา
应该爱提出来，毋是为著讲吼欲观摩偌济钱，
แล้วก็ สละเวลาส่วนตัวออกมา
就是人的心爱共磨予伊牢啦。因为呢，师父敢若一直一个心愿净化人心
นะ ดู บุคลิกของท่านธรรมาจารย์นะ
啊，但是吼，这欲按怎样才对师父对会牢？你人间菩提，
เวลาทำข่าวก็เจาะลึกเข้าไปถึงครอบครัวเขาเลยว่า
<laughs> 这个成语吼，静思成语，好好听好好用伫你的
นอกจากดูแลคนจนแล้ว ในแวดวงในบริเวณชุมชนเหล่านั้นก็ชักชวนกันมา
身心吼，那佛入咱的心，
เก็บขยะ
法伫咱的行中，
โดยเฉพาะพวกพลาสติกเนี่ยต้องใช้เวลาคนแก่คนเฒ่าที่
这呢，就是佮师父对上我啦。
ว่างแล้วเนี่ยมาช่วยกัน
因为师父这马嘛尽量呢，
เก็บแยกขยะนะ
佛欲伫我的心里，
แล้วไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะทำแล้วก็เอาไป
我这马尽量嘛是欲做到呢，
บริจาคให้กับ
我的行中步步有法。
องค์กรฉือจี้ แบ่งเงินไป
所以，若欲对师父对予牢啦，
พัฒนาสถานีโทรทัศน์ตาอายนะ
那就是伫你的初
เป็นครบวงจรเปลี่ยนขยะให้เป็นสื่อดี
心吼，
สื่อดีกลายเป็นทองคำกลายเป็น
第一念的心吼，所以爱莫
องค์ความรู้
忘初心啦，毋通袂记吼。你真欢喜欲来对师父，彼念心，毋通袂记吼。真欢喜欲走入慈济，
เขาบอกว่าการทำความดีเนี่ยก็เหมือนกับเป็นภาค
彼念心，所以叫做
สมถะที่ทำให้จิตเนี่ยไม่คิดไปในทางร้าย
莫忘初心吼。
นะ
这个最初彼念心，
ก็มี เขาเรียกว่า concentrate หรือมีจิตรวมเป็นหนึ่ง
咱爱行持
นะที่จะ
一念
เพิ่มวิริยะภาคเพียร
吼，那清净净，
เพิ่มอินทรีย์
咱若会当按呢恒持一念清精进啊，按呢呢，
นะท่านก็เอาคำใน
就是佮师父是对调调
พระสูตรเนี่ยมาอธิบายว่า
啦。
มันมีประโยชน์นะ
祈求人心净化，社会祥和，天下无灾无难。
ทำงานเสียสละเพื่อส่วนรวมเนี่ย ก็เป็นประโยชน์ในเชิงลึกตามพระสูตรด้วย
感恩全球慈济人上人的心愿，上人想做的事，弟子全力以赴。
วันนี้ก็จะเป็นข้อสรุป
感恩您收看今天的慈济新闻深度报道，我们下周再会。
นี่ก็เป็นบทสรุป เขาก็จะมีรายการบทสรุปแล้วก็หยิบคนนั้นคนนี้ขึ้นมาคนละ ไม่เกิน 3-5 นาที นะวันละ 2-3 คน 2-3 เคสนี้เป็นต้นนะ ทีวีเมืองไทยเราก็น่าจะทำบ้าง
接下来，请继续收看
และนี่ก็ยังมี
印尼大爱周刊。
ข่าวของทางอินโดนีเซียอีกนะ